รากอะไรคะเมื่อกี้ที่ใส่ลงไป
รากผักชี
รากผักชี
เออ
อะไรคะอันนี้คือนิวใส่อยู่เลยคะ
เวลาพักหอมคือกูแฟตเด้
<laughs> รากหอม อันนี้อะไรคะ
เต้าเจี้ยวค่ะ
เต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยวค่ะ <laughs> เต้าเจี้ยวค่ะเต้าเจี้ยว อ่าใส่หมดขวดเลยใช่ไหมคะ อ่าอันนี้คือเชฟอะไรคะ เชฟบุญบุญน้อย <laughs> บุญธรรมอ่าเดี๋ยวพักส่วนนี้ไปก่อนอ่า อันนี้คือการสีข้าวมันไก่นะคะ หรือการยม อ่าวันนี้ข้าวมันไก่กิโลคะคุณครูอาม
สิบโลครับ
สิบกิโลนะคะสิบกิโลนะคะสำหรับนักเรียนสามร้อยคนเว้ยล้อเล่นนักเรียนสองร้อย อ่า นี่นะคะนี่นะคะ นักเรียนสีไก่นะคะ ล้างมือหรือยังคะ
ยังค่ะ
ฮะจริงเหรอ
หลังแล้ว
ออกออกสื่อนะคะ <laughs>
หลังแล้ว
ล้างแล้วนะคะล้างแล้วนะคะมือนี้ไม่ได้ล้างเหรอคะทำไมถึงใส่ถุงมือคะ
มันร้อนไง
มันร้อนเหรอคะอืม
ชิมไหมคะ
ไม่ซีมค่ะเดี๋ยวมันจะเบิดก่อน
มัน
มันแตก
มันแตกแล้วเหรอโอ้ย น่าจะให้แตกอยู่ในในปากจะได้แบบว่าละลายแบบว่า
บุย
<laughs> เมื่อคืนนี้หนาวไหมคะ
ไม่ค่ะ เปิดพัดลมบดคืน
เอาบอ ฉันละอยู่กลางทงฉันละหนาวแท้
เอากูไปอยู่ในอ่ะ
เนี่ยหนูว่า เพลงผมพีบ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 
ดูว่าหอนเลย
แต่ว่าไม่ใช่นาตัวเองนะนาคนอื่น
อืม จะลองผิวหน้าเขาเจ้า
วิบวับวิบวับ โหสิบกิโลนะคะ
หืม
อันนี้เขาเรียกว่าส่วนไหนคะส่วนสะโพกส่วนน่องหรือส่วนเท้าคะส่วนน่องใช่ไหมคะน่องซ้ายหรือน่องขวาคะแบบนี้
ส่วนน่องค่ะ น่องซ้ายน่องขวาค่ะ
อ่าว่าน่องซ้ายหรือน่องขวาคะอันนี้
สองน่องค่ะ
<laughs> ถ้าหนูเห็นแบบนี้เขาเรียกว่าน่องซ้ายหรือน่องขวาคะ
อันนี้น่องน่องน่องขวามั้ง
อันนี้น่องไหนคะ น่องขวาหรือน่องซ้ายคะ
อะกือ
เอออันนี้น่องซ้าย
น่องซ้ายนะคะน่องซ้ายอันไหนน่องขวาคะหาน่องขวาให้ดูหน่อยค่ะ อ่าอ่าน่องมาเมนมาเมน
บแมนบแมน อันนี้ก็บแมน
เอาเขาขายน่องซ้ายให้หนูเหรอคะเนี่ย
อ่ะข้าจะน่องสายปะ
เออ
เออขายแต่น่องซ้ายให้มาจาก
วะ ฮะก็ข้าจะน่องสายอ่ะโอ้ เศร้าเศร้า
เอาเอาเอา
ให้แต่หนองใส
ขายแต่น่องซ้ายให้เราใช่ไหมคะ
ไงหนองขวา
ใช่ค่ะน่องขวาหน้า
อ่าน่องขวาอันนั้นน่องขวานะคะโอ้
น่องขวาหน้ามันจะหนักเกินไปค่ะเขาก็เลยไม่ขาย
มีความเป็นมิติสัมพันธ์สูงนะคะ แบบนี้นะคะคณิตศาสตร์เรียนมาดีโอ้ย
เรียนมาดี
เรียนกับใครวะเรียนกับยายอ้วนๆนี่แหละ <laughs> นี่นะคะ ดูนะคะเชฟของเราใส่ผ้าพันคอเอ้ยผ้าพันคอสั่นผ้ากันเปื้อนทุกคนเลยนะคะนี่
ผู้ค้าสั่งเสือสั่งเสือสามสิบกว่าคน
อ่า บอก
หมื่นหมื่นกว่าค่ะ
เขาจะมีเงินจ่ายหนูไหมล่ะ
เอาให้คุณแปดคุณแปดออกหนักเลย
ตายตาย
คุณแปดซ้อนมานะ